บุย อ้าว อันนี้นะก็จะเป็นสายเดี่ยวนะ สายเดี่ยวเราแยกแยกตรงเนี้ยแยกตรงนี้แล้วก็ข้างหลังเข้าเชฟหน่อย ใส่สบายเย็นๆเราสามารถใช้ลูกไม้ หรือว่าชีฟองหรือว่าผ้าอะไรก็ได้ ผ้าหนาหน่อยก็ได้ผ้าบางหน่อยเราก็ทำสองชั้นผ้าลูกไม้เราก็มีลูกไม้หรือซีทรูอะไรอย่างเงี้ย สามารถปรับเปลี่ยนแบบได้นะ มันเป็นเสื้อที่ใส่เที่ยวได้ด้วยนะไม่ใช่ ใส่ได้แต่อยู่ในบ้านนะ ไซส์เล็กใส่สวยไซส์ใหญ่ใส่งาม เราใช้ pattern เสื้อเข้ารูปนะคะ เสื้อเข้ารูปปกติเราเลยเราเช็ค เราเช็คให้ เราบวกอยู่ที่ สี่เซนขึ้นไปนะคะ ชอบฟิตพอดีอกเอาสี่เซนชอบหลวมหน่อยเอาหกเซนนะคะแต่ถ้าแปดเซนมันก็จะหลวมไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ เป็นโตงเหลงนะเดี๋ยวจะเป็นทอผู้เฒ่าเดินย่องนะเราเฒ่าแล้วแต่เราไม่อยากเฒ่านะ เออเฒ่าแล้วเราก็ยังอยากสดใสซับซ่า อ่ะจ้ะอ่ะเราก็ได้ pattern นี้แล้วเนาะ pattern เข้ารูป อุ้ยง่ายจะตายอันเนี้ยง่ายๆ เอาผ้ามาวางให้เพื่อนๆดูด้วยไหมเนี่ยยังไม่ได้เตรียมผ้าไว้เดี๋ยวเราค่อยรื้อทำไปเรื่อยๆ จริงๆมี pattern งานเร่งอยู่แต่ว่า เราเราทำอะไรที่อยู่ในกรอบนานๆไม่ได้เราก็อยากจะ แหกกฎแหกกรอบเนาะ เราโดนลูกค้าเร่งมาแล้วเราเหนื่อยแล้วเราอยากทำอะไรที่แบบ ไม่ใช่ของลูกค้ามั่ง เฮ้อ อ่ะเราโรคจิตนะถ้าเราโดนกดดันมากๆแล้วเราก็จะไม่ ไม่อยากทำแล้วเราต้องไปทำอย่างอื่น ทำทำอันที่เราอยากทำก่อน อันนี้นะคะ โอ้ทำไมมันง่ายจังเลยเราก็ปิดเกล็ดอันนี้เลยนะ ปิดเกล็ดเลย ปิดเกล็ดของเราเลยอันนี้คอคออันเนี้ย เดี๋ยวแม่หมองวัดดูก่อน คออันนี้เรายังไม่ได้ปิดเลยสักเซนนะเนี่ยเรายังไม่ได้ปิดคอเลยเนี่ย นะคะ ปกติแม่หมองจะปิดคอโดยอัตโนมัติไปแล้วนะ แต่อันนี้ยังไม่ได้ปิดนะยังไม่ได้ปิดเลยสักเซนหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะปิดเกล็ดอันนี้ เนี่ยใครที่ปิดเกล็ดแล้วก็ปิดไปที่ยังไม่ได้ปิดปิดเพิ่มนะ ปิด จะปิดก่อนหรือปิดหลังก็ได้ไม่บอกเดี๋ยวเอาไว้ปิดทีหลัง เอาไว้ปิดทีหลังก็แล้วกันเอาไว้ปิดทีหลังนะเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน ขีดคอเสร็จแล้วค่อยปิดน้ำจะได้แม่น แม่นแม่น โอเคเราก็ปิดแบบนี้นะ อ่ะเราปิดเกล็ดให้ได้ก่อน นี่สกอตเทปเรานะสวยหรูดูดีสีชมพู ปิดก่อนนะปิดเกล็ดเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เสื้อใส่เล่นและใส่อยู่บ้านสวยๆเก๋ๆ ใส่โป๊โป๊โชว์พุงอะไรประมาณนี้ เมื่อเมื่อเราได้อันนี้แล้วนะ ทีนี้เราต้องการให้ไหล่ตรงไหนเรากำหนดเราเองเลยอันเนี้ยอันเนี้ยหัวไหล่เราใช่ปะ แล้วเราอยากจะได้อยู่ปลายไหล่แค่นี้เราก็เอาแค่นี้แต่แต่สำหรับแม่หมองอยู่ปลายไหล่อ่ะแม่หมองเป็นคนไหล่ตั้งนะ คนไหล่ตั้งแต่ว่าใส่อยู่ปลายไหล่มันจะรำคาญอ่ะเอาเข้ามาอีกหน่อย สักสามเซนหนึ่งสองสามเอาไหมเอาไหม หนึ่งสองสามสามเซนครึ่งอ่ะเอาเข้ามาสามเซนครึ่งเนาะเราอยากได้สายเท่าไหร่อ่ะอยากได้สายเดี่ยวเล็กๆเราก็ทำสายเดี่ยวเล็กๆอยากได้สายเดี่ยวใหญ่ๆเราก็ทำสายแต่แม่หมองจะทำใหญ่หน่อยให้มันปิดสายเสื้อในถ้าขยันก็จะทำที่คล้องเสื้อในด้วยนะมันจะได้แบบว่าเป็นเส้นเดียวกันเนาะ เอา เอาสามเซน เอาสายสามเซน ปึ๊บ ทีนี้เราก็กำหนดจุดที่เราจะให้สายเราอยู่ที่เราแบบ จะจะอันเนี้ยเข้ามาจะ เราก็ไม่เอาสายลึกเพราะว่าเรานมโตนะถ้าใครนมเล็กเอาลงมาลึกหน่อยเอานมโต โอ้มันมีเนื้อว่ะมันเยอะมันน่าเกลียดอ่ะเราก็เอาแค่นี้ เอาลงมาสัก แปดเซนเก้าเซนก็ได้ เดี๋ยวนะแม่หมองดูตำแหน่งที่เหมาะสม ถ้าจังหวะไม่ดีขีดใหม่ได้นะ ขีดจนกว่าเราจะพอใจ <laughs> ขีดใหม่เรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจ อันเนี้ยเน้นว่าให้ใช้แพทเทิร์นเสื้อเข้ารูปนะที่เรา ปรับไหล่เรียบร้อยนะถ้าใครแบบแพทเทิร์นใครปรับไหล่ก็ใช้แพทเทิร์นที่ปรับไหล่แล้วเรียบร้อยนะสำหรับแพทเทิร์นที่แม่หมองสอน ก็ไม่ต้องปรับเพราะว่าวัดจากตัวแล้วนะ วัดจากตัวแล้วก็ไม่ต้องปรับแบบ นี้นะ อ่ะเราก็จะได้สายทีนี้เรากำหนดสายเนาะ อ่ะ เราดู ว่าเราเราเอาอยู่ตรงเนี้ยเสร็จแล้วเราอยากได้คอลึกเท่าไหร่อ่ะเราอยากได้เซ็กซี่อันเนี้ยหัวนมเราอยู่ตรงนี้เว้ย อยู่ตรงเนี้ยอ่ะเราอยากได้เซ็กซี่ใครใครร่องอกแบบห่างอ่ะเซ็กซี่ได้แบบลึกๆได้เลยแต่ใครแบบนมชิดโอ้ย มันก็จะดูแบบจงใจไปหน่อยนะเออเราก็เอาขึ้นมาหน่อยอ่ะ เอาขึ้นมาหน่อยเว้ยแต่เราอยากโชว์นิดๆถึงเนื้อเราจะเหี่ยวเราก็ยังอยากโชว์อยู่หน่อยๆ เอาขึ้นมาสัก จากยอดอกเราสักเจ็ดเซนถึงแปดเซนเนาะ อ่าในที่นี้แม่หมองจะทำเจ็ดเซนใครจะทำแปดเซนเก้าเซนก็ได้ ทีนี้เราก็ขีด <coughs> เราก็ขีด แนวแนวคอเราเลย มาใส่สายปืบแบบนี้แบบนี้นะ แล้วอันเนี้ยสายเราก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วอันเนี้ยเราก็โค้ง อันเนี้ยเราก็ยกขึ้น เราก็ยกขึ้นจาก เนี้ย ให้ปิดจักรแล้หน่อย เอาขึ้น สองเซนเนี่ยสองเซนไปเลย สองเซนหรือหนึ่งเซนถ้าใครขี้รำคาญก็หนึ่งเซนถ้าใครแบบกลัวเนื้อปิ้นก็สองเซน วาดมาตรงนี้ค่ะ วาดด้วยมือเรานี่เลยเนาะ วาดดูว่าสวยเว้ย เนี่ยเออ วาดให้ดูว่าสวยถ้าวาดไม่สวยวาดใหม่เอาดำๆ อืม แบบนี้นะ เสร็จแล้วชิ้นหน้าเห็นไหม ชิ้นหน้าเสร็จแล้ว ถ้าถ้าใครรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันจะเปิดเผยไปหน่อยเอาขึ้นได้เนาะเอาขึ้นตรงนี้ได้เลยแล้วก็ขีด แล้วก็ขีด นี้มา เราไม่อยากเซ็กซี่มาก นะเราอายเนื้อตรงนี้เนาะ เราก็ เอาแค่นี้แล้วเราก็วาดไปนะเรากลัวโชว์เนื้อตรงนี้เยอะเราก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบนี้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 เลยนะ อ่าไม่มีอะไรยากนะอันอันนี้แบบโง่ๆเลยนะ นี่ ได้แล้ว ทีนี้เราก็มาชิ้นหลังสิ ชิ้นหลัง หลังที่หลัง เราจะได้เสื้อใหม่แล้ว อ่าเราก็อะไรต่อกันจ้ะ แม่บอกไม่รู้ทำแพทเทิร์นผิดตอนไหนนะเนี่ยดูดิ เนี่ย เหมือนแม่หมองทำผิดตั้งแต่ตอนแรกลืมแก้แพทเทิร์นต้นแบบนะ อ่า ไม่เป็นไรอันนี้เอาเป็นคอชิดเข้ามาหน่อยจะได้ไม่จะได้ไม่หล่นไหลมากเรามันมันรำคาญเอาอันนี้แหละเอาตรงนี้แหละทีนี้ทีนี้เราก็ เอา ตีมาข้างหลัง อันนี้เราจะตีเอ็นมานี่ก็ได้นะให้มันแบบเปิดหลังเยอะๆหรือเราจะเตะเอียนมาทางเนี้ย หน่อยๆเพื่อปิดหลังเนาะ เพื่อปิดหลังอ่าเราก็ทำสายอีก ปึ๊บ อ่าอยากได้ตรงไหนขีดเอาเอาลึกแค่นี้ก็ได้ แต่แม่หมอเอาไม่ลึกมากนะ อายเนื้อหลังเหมือนกันแหละ อ่าทีนี้เราก็ขีด เป็นคอแหลมมาที่ หลัง มาที่หลังเลยนะกะว่า อย่าให้ลึกมากเดี๋ยวมันจะเห็นยกทรงเราอ่ะเออเพราะว่าอุ้ย เราอายุเยอะแล้วอ่ะเราเริ่มนมยาเราโนบาไม่ได้นะใส่ปีกนกก็ไม่อยู่แล้วนะถ้าใครใส่ปีกนกอยู่ก็เอาลึกๆเลยอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยปีกอะไรก็เอาไม่อยู่แล้วมันยาน เอาเอามาอย่าให้เห็นยกทรง เอาเซ็กซี่เล็กๆก็พอ <laughs> เรารู้สึกว่ามันเซ็กซี่เล็กๆนะ คงไม่ใช่อนาจาร มาแล้วเราก็วาดอันนี้มา เอาขึ้นสองเซนใช่ไหมขึ้นสองเซนเหมือนกันแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี่นะ หรือเราจะเบนไปทางนี้ก็ได้นะ ไม่แปลกเนี่ย เบนมาด้านข้างแบบนี้ เนี่ยแล้วมันก็แต่มันจะชิดหน่อยมันจะชิดต้นแขนเราเราอายเนื้อตรงเนี้ยเราก็ เบนมันออกมา นี้นะ สามารถทำได้เหมือนกันเฮ้ยแต่แม่หม่องไม่อายวะนี่แหละ <laughs> เอาอันนี้เอานี้เลย อ่าเอานี้เอานี้เอานี้นะ ทีนี้ถ้าแพทเทิร์นของใครที่เป็นแบบว่าเก็บหลังเอ็นอย่างนี้นะ ถ้าของใครเก็บหลังเอ็นอย่างนี้นะ เนี่ยถ้าแพทถ้าแพทเทิร์นใครเป็นแบบเอ็นแบบนี้นะคะ ให้ปรับเนาะให้ปรับตรงขึ้นมานะ กลางหลังมันจะได้ไม่เหลือนะคะเพราะว่าเสื้อมัน มันคอลึกแต่ของแม่หม่องเป็นเส้นตรงแบบนี้แล้วเนี่ย เป็นเส้นตรงแบบนี้แล้วไม่ต้องเก็บแล้วพอแล้วนะคะแต่ถ้าของใครเป็นแบบตีเอ็นแบบนี้ ก็เก็บเข้าให้มันตรงๆนะจ๊ะ มา เสร็จแล้วเด้ ทีนี้ความยาวความยาวของเสื้อด้านหลังเนี่ยแม่หม่องจะเอาอยู่แค่สะโพกบนนะเอาสะโพกบน ที่สะโพกบนนะคะ แล้วก็ แล้วก็ยังไงต่อ โค้งชายสิคะ โค้งชายโค้งชาย ให้มันโอบ หน่อยนึงอันนี้เราก็จะตีบานออกนิดหน่อยนะตีบานออกประมาณเส้นหนึ่งแล้วก็ นี่ ด้านข้างนะสะโพกเรามันน้อยเหลือเกินบั้นเอวโอ้ยไม่มีเลย ไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งเลยตีมันออกอีกหน่อยอายเข้ามันตรงโพดนะนี่นี่ แบบนี้นะ อ้าวเราเราได้ชิ้นหลังแล้วนะ ชิ้นหลังได้แล้ว อืม ชิ้นหลังเนี้ยเราจะไม่ทำอะไรต่อนอกจากนี้แล้วนะเราก็จะเย็บเกล็ดนะคะ เย็บเกล็ดเลย เย็บเกล็ดให้มันเข้าเชฟเนาะด้านหลังเนี่ย เย็บเกล็ด อันนี้ก็เย็บต่อกลางหลัง นะ เราจะได้แบบ อ่าเข้าเชฟหลังเราหน่อยเพราะว่าข้างหน้าเราอ่ะมันมีแต่พุงอ่ะมันมีส่วนเว้าส่วนโค้งอยู่แค่ข้างหลังเองเฮ้ย เออเอาไป มา ทีนี้เราก็มาชิ้นหน้าแล้วตัวปัญหาอ่ะ ทีนี้ความยาวด้านข้างเราก็ทำ เท่านี้ อ่า แล้วเราก็ตีย้อยลงมาเนาะ ตีย้อยลงมานี่แหละ อืม คร่าวๆก่อน ตีย้อยประมาณนี้ ทีนี้เราก็แยกแพทเทิร์น โอ้ยง่ายจะตาย ง่ายมากแล้วนะ เดี๋ยวเราจะได้มีเสื้อใหม่สวยๆ ใส่ตัวเก่ามานี่ห้าปีแล้ว ลูกไม้ขาดหมดแล้ว อ่า ทีนี้เราแยกอันนี้ออกแล้ว มันยังไม่พอนะ มันยังไม่พอ ให้แทรกกระดาษแล้วก็ติดสกอตเทปนะคะ ทีนี้แบบมันจะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ เราสามารถทำเป็นแขนกุดธรรมดาได้ หรือว่าเราจะทำเป็นเกาะอกแบบนี้แล้วก็ใส่สาย โอ้ได้หมด ถึงขั้นตอนนี้นะแม่หม่องแยกผิดนะ เดี๋ยวแม่หม่องจะเอาคลิปวิดีโอที่แก้ไขแล้วมาต่อให้นะ อันนี้เป็นส่วนที่แยกผิดนะคะ เดี๋ยวแม่หม่องเจียนออกก่อน เดี๋ยวให้ดู วิธีทำสายก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยลงส่วนที่ถูกต้องให้หลังจากที่ทำสายเสร็จแล้วนะ โอเค ตรงนี้เราก็ตัด ผ้า เอาชิ้นหลังเจียนออกก่อน นี่ ได้แล้ว นี่ อันเนี้ย อันเนี้ยสายมันเราก็ตัดออกปุ๊บ เอามาต่อกัน ถ้าเราใช้สายผ้าหนานะเราก็เย็บกลับ ถ้าเราใช้ ผ้าตะข่ายเราทำสองชั้นเราก็ตัดเฉยๆก็ได้ขี้เกียจเย็บเนาะ แต่ว่า แต่ว่าต้อง ต้องเผื่อว่าเดี๋ยวมันจะยืดออกด้วยนะ ถ้าใช้ผ้าตะข่ายอย่างเดียวอ่ะ เออ นี่เราก็ได้สายแล้ว นี่แบบนี้ เราสามารถเย็บตรงๆได้นะ อันเนี้ย เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องโค้งแบบนี้ อุ้ย ไม่จำเป็นต้องโค้งตามนี้ แต่ถ้าโค้งตามนี้มันก็จะเข้าไหลดีใช่ปะ ผิดข้าง ข้างไหนแล้วว่าเห็นไหมเรา ไม่ใช่เด้ เอางงเอางง เอางงงานเข้า <laughs> เอางง โอ้ เอางงเอางง งานเข้าแล้ว อ่า งานเข้า เขียนไว้หน้า หลัง นี้ อ้าวทำลูกศรชี้ว่ามันชี้ออกด้านนอก เราสามารถตัดตรงๆได้แล้วก็เอามาใส่นี้ เอามาใส่นี้แต่เวลาเวลาเราตัดตรงๆเนี่ยเวลา เวลาเรามาเข้าแขนเราก็ต้องทำบากให้เอียงตามอันนี้นะเนี่ยตามอันเนี้ยหน่อยนึง นี่ ก็อันนี้ อันนี้ถ้าเราทำตรงๆเราก็จะ มาบากเอียงตรงนี้หน่อยนึง เนี่ยเราก็ตัดผ้าตรงๆได้ เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ้ง นี่ นี่นะเราก็จะบาก นี้ นี้ให้มันมีมุมเอียงหน่อยนี้ มันจะได้ไม่เหลือด้านไหล่ของเราไงมันจะได้ไม่เพเยอเพเยอ เนาะไม่ต้องเพเยอ ไม่ใช่ปากสาวๆนะเพเยอไปก็ไม่เซ็กซี่ นี่ อันนี้หลัง อันนี้หน้าชี้ออกแบบนี้ ไปเก็บไว้เป็นแบบใช้ได้ เสร็จแล้ว นะ สวัสดีจ้าอ่าเดี๋ยวเรามาแก้ไขแพทเทิร์นนะที่แม่หม่องไลฟ์ไปนะ มันจะมีจุดที่ผิดอยู่นะ มันทำให้เราใส่แล้วมัน มันพองเกินไปอ่ะ ด้านข้างมันพองเกินไปแล้วมันทำให้ตกลูกบริเวณนี้ด้วยเนาะมันทำให้เรายิ่งดูอ้วนเข้าไปใหญ่ ก็แม่หม่องทำนานแล้วว่าลืมไง อ่ะทีนี้ ในไลฟ์นะแม่หม่องให้ขยายอ่ะอันนี้อันนี้ อันนี้ข้างเสื้อเราเนาะแม่หม่องให้ขยายอันนี้ตีบานออกนะ อ่าแต่ว่ามันผิดนะ มันทำให้ตรงเนี้ยตกลูกแล้วมันทำให้เราอ้วนนะมันไม่สวยอันเนี้ยเราเอาเราเอาเท่าเสื้อเรานี่แหละเท่า อ่าตีเนี่ยที่ส่วนที่เราจะตีขยายออกก็คือด้านด้านหน้านะ อ่าด้านหน้าเราก็ตีออก นี่นะ ในไลฟ์ก็มีให้ดูอยู่นะส่วนนี้แต่ว่า ต้องตัดส่วนนี้ทิ้งนะสำคัญนะคะ เพราะว่ามันทำให้เรา อ้วนอ้วน เราก็มาต่อด้านหน้านะคะ ต่อด้านหน้าแบบนี้ต่อกระดาษด้านหน้า ต่อเท่าไหร่ก็เอาอันนี้วาง วางให้มันเป็นเส้นตรง ให้มันเป็นเส้นตรงกับ ให้มันเป็นเส้นตรง เอาวางกับ โต๊ะสี่เหลี่ยมของเรานะคะให้มันเป็นเส้นตรง เสมอกับคอแบบนี้นะ แล้วเราก็เจียนออก นี่ ต้องอย่างนี้ มามาเติมหน้าอย่างเดียวนะคะด้านข้างไม่ต้องเติมนะเติมกระดาษให้มันเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะแล้วเราก็ความยาวความยาวตรงนี้นะคะ ความยาวตรงนี้เราก็เช็คให้มัน ให้มันยาวกว่าอันนี้นะ ให้มันยาวกว่าสะโพกล่าง มันยาวกว่าสะโพกล่างแบบนี้ แล้วเราก็ตีโค้งนะอันนี้โค้งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โค้ง อ่าอ่า ลาดตัวนี้ลงมาอีกหน่อยหนึ่งแบบนี้นะโค้งให้ได้รูปสวย โค้งให้ได้รูปสวย แล้วเราก็ไปตัดกับผ้านะคะ เพราะว่า เอาความยาวให้มันเลยสะโพกมามันจะได้ปิด เป้าเรานะคะมันจะได้สวยๆนะมันจะได้ย้อยๆสวยๆนะคะ โอเค ทีนี้การวางผ้านะเดี๋ยวมาให้ดูวางที่เชิงผ้า ถ้าเราจะทำเป็น แบบว่าไม่ใช่ลูกไม้อ่ะเป็นเรียบๆอ่ะเราก็วางเกณฑ์ผ้าตรงนะ อ่าเราก็วางแบบนี้ แบบนี้นะ อ่าในเนี่ยส่วนด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็จะตัดเจียนอันนี้ทิ้งไปแล้วก็จะได้รูปนี้เนาะ ทีนี้มัน มันจะได้ ไม่เหลือเนี่ยตรงนี้ก็จะได้ไม่ตกลูกมันจะมาตกลูกบริเวณด้านหน้าเนาะ มันก็จะมาตกลูกบริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็ปกติ นะ อ่ะเดี๋ยวใส่หุ่นให้ดูว่ามันจะประมาณไหนเนาะ อันนี้นะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม อันนี้ ตรงนี้เราก็จะติดสายลงมานี้ ตรงนี้ก็จะเป็นวงแขนของเรา มานี่ มานี่ แล้วก็จะเนี่ยตัดส่วนนี้ทิ้ง เห็นไหม ตรงเนี้ย ตรงนี้เราก็จะตัดทิ้งออกไป นะ มันก็จะ ทีนี้เสื้อเราสั้นแค่นี้เอง เนี่ย เหมือนกับเราตัดออกมาตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะตกลูกแบบนี้ นี่เราก็จะตกลูกแบบนี้นะ เนี่ย ก็จะตกลูก แบบนี้ แบบนี้ มานี่ เอียงขึ้นมาหาสะโพกแบบนี้นะ โอเคเนาะ เข้าใจแล้ว บาย